สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าจะซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับในแบรนด์ Oppo สำหรับ Oppo A เจ็ดแปด ห้า จี นะครับมือถือรุ่นนี้มีการเปิดตัวในปีนี้เลยนะครับ สองพันยี่สิบสาม ในเรื่องของสเปคนั้นต้องบอกว่าจัดเต็มมากๆ ส่วนในเรื่องของราคาก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวในวันนี้ผมสรุปมาให้ทั้งหมดทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตสำหรับสเปคนะครับ Oppo A เจ็ดแปด ห้า จี รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดห้าหก นิ้วนะครับ จอภาพเป็นจอแบบ แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ เอช ดี Plus กล้องหลังให้มา สอง ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลนะครับ ชิปการประมวลผลเป็น MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย Octa Core ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ Android เป็นเวอร์ชันสิบสอง นะครับ ครอบทับด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันสิบสาม หน่วยความจำนะครับ แยกให้มาเป็น สอง แบบก็คือรุ่น แรม สี่ แล้วก็ แรม แปด นะครับ ในส่วนของ ROM หรือว่าความจุนั้นให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ สามสิบสาม วัตต์ รุ่นนี้นะครับมีการเปิดตัวเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานะครับสำหรับราคาเปิดตัวของรุ่น แรม สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็ประมาณ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีให้เลือก สอง สีนะครับ ก็คือจะเป็นสีดำแล้วก็สีม่วง บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของเขาขอบคุณข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์สยามโฟน ดอท คอม ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของราคา เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Oppo A เจ็ดแปด ห้า จี อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม เริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้าน Lazada กันก่อน ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับ จัดจำหน่ายโดยทาง Lazada เองนะครับ ก็คือเป็นร้าน Last Mobile นะครับ มั่นใจได้เลยว่าได้ของแท้อย่างแน่นอนสำหรับ Oppo A เจ็ดแปด ห้า จี นะครับ เป็นรุ่น แรม สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จากราคาปกติ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ลดราคาเหลือ แปดพันเก้าสิบเก้า บาท วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สิบ เดือนนะครับ ผ่อนเดือนละ แปดร้อยเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือก สอง สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับ ร้านนี้ก็ขายโดยทาง Oppo นะครับ ก็จะมีร้านอยู่ใน Lazada สำหรับ Oppo A เจ็ดแปด นะครับ มีทั้งรุ่น แรม สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หรือว่าจะเป็นรุ่น แรม แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เลือกได้ทั้ง สอง แบบ ถ้าเราซื้อร้านนี้มีของแถมให้ด้วยนะครับ เป็น power bank ความจุ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ในเรื่องของราคานะครับ จากราคาปกติ เก้าพั พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีให้เลือก สอง สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินเราสามารถผ่อนได้ผ่อนเดือนละ แปดร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อเดือนทั้งหมด สิบ เดือนนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปีนะครับ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับ Oppo A เจ็ดแปด ห้า จี นะครับ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สั่งซื้อร้านนี้นะครับ มีของแถมให้เป็น Oppo Gift Box นะครับ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ แปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีให้เลือก สอง สีนะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ ผ่อนเดือนละ แปดร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ดอกเบี้ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Lazada นะครับสำหรับการซื้อ Oppo A เจ็ดแปด ห้า จี นำมาให้ดูกัน สาม ร้าน ชอบร้านไหนนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมไปสั่งซื้อกันได้ บางร้านลดราคาเยอะไม่มีของแถมนะครับ แต่ว่าบางร้านก็ลดราคาประมาณนึง มีของแถมให้แบบจัดเต็มนะครับ ชอบร้านไหนลองเข้าไปดูกันก่อน ซึ่งลิงก์ของ Lazada ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปเหมือนเดิมนะครับ ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้าง ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ Oppo A เจ็ดแปด ห้า จี นะครับ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ หรือว่าจะเลือกเป็นรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ก็ได้ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ จากราคาปกติ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ลดราคาเหลือ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี สำหรับสีมีให้เลือก สอง สี แล้วก็ถ้าเราสั่งซื้อร้านนี้มีของแถมให้ด้วยเป็น Oppo Gift Box นะครับ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo ให้ หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ สอง นะครับ Oppo A เจ็ดแปด ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จะจำหน่ายโดยทาง Shopper Super T โฟน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ จากราคาปกติ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือเพียง แปดพันแปดร้อย บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี ในส่วนของสีตอนนี้มีเหลือเฉพาะสีม่วงเท่านั้น ซึ่งเป็นสีที่สวยมากๆนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับ Shopee Oppo A เจ็ดแปด ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รับประกันเครื่องแล้วก็จอ หนึ่ง ปีนะครับสำหรับร้านนี้ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ มีของแถมให้จัดเต็มมากๆนะครับ มีทั้งบัตร วี ไอ พี Card นะครับ รับประกันหน้าจอแตก หนึ่ง ปี มีกระเป๋านะครับ power bank ความจุ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์แล้วก็หูฟังเป็นสปอร์ตบลูทูธนะครับ ซึ่งวิธีการจ่ายเงินเราก็เลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้ มีโค้ดส่วนลดจากร้านเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ ลด แปดเปอร์เซ็นต์ เป็นโค้ดรับเงินคืนนะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปี นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าจากทางด้าน Shopee นะครับ ท่านชอบของร้านไหนก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป โอเคนะครับ นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรสำหรับ Oppo A เจ็ดแปด ห้า จี นะครับ จากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ เป็นราคาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้ลดราคาเยอะนะครับ แล้วก็มีของแถมจัดเต็มให้ด้วยนะครับ ชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปดูรีวิวเพิ่มเติมไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนซื้อได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างจากทั้ง สาม ค่ายมือถือสำหรับ Oppo A เจ็ดแปด ห้า จี นะครับ เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ Oppo A เจ็ดแปด ห้า จี ตอนนี้มีเหลือเฉพาะสีม่วงนะครับ รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน สอง รอบบิล ในส่วนของราคานะครับ เริ่มต้นที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะครับมีให้เลือกทั้งหมด สาม แพ็กเกจ โดยที่แพ็กเกจแรกนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซื้อได้ราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบ มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า เจ็ดร้อยยี่สิบ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องนะครับประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นโปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า สามร้อยหกสิบ บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หกพันสามร้อย ทุกโปรสัญญา สิบสอง เดือนนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปซื้อได้เลยนะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่ สอง เป็นของค่าย TrueMove H นะครับสำหรับ Oppo A เจ็ดแปด ห้า จี รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกนะครับหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขา ราคาเริ่มต้นที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแล้วก็ถ้าเราซื้อกับ TrueMove H วันนี้มีของแถมให้ด้วยนะครับเป็น Oppo Special Gift Box นะครับมูลค่า หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อออนไลน์ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะครับเราสามารถเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ของ TrueMove H แล้วก็เลือกเป็นให้เขาส่งสินค้ามาบ้านเราก็ได้นะครับหรือว่าเราจะไปรับเองที่ศูนย์ True Shop ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับโปรเน็ตรายเดือนนะครับมาดูกันที่แบบแรก ซึ่งก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของเขานะครับซื้อได้ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับเมื่อมีแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ลูกค้าใหม่ซื้อได้ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเช่นเดียวกัน เมื่อไปเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อยสามสิบห้า บาทเท่านั้น ถ้าเลือกเป็นโปร หกเก้าเก้า ก็ราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อยสามสิบห้า บาทเช่นเดียวกัน แต่ว่าสัญญา สิบห้า เดือนนะครับคนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา สองพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โปรย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อได้ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อยสามสิบห้า บาท ถ้าเลือกเป็นโปร หกเก้าเก้า ก็ซื้อได้ราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อยสามสิบห้า บาท เช่นเดียวกัน สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อยสามสิบห้า บาท แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อยสามสิบห้า บาท เช่นเดียวกัน เครื่องเปล่านะครับ ขายอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับ ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย ais นะครับ Oppo A เจ็ดแปด ห้า จี มีให้เลือก สอง สีนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรเน็ตรายเดือน มีให้เลือก สาม แบบนะครับ มีทั้งลูกค้าปัจจุบัน ลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิม รวมไปถึงการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททั้งหมด มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน นะครับ ส่วนโปร ais Best Buy สำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนก็ซื้อได้ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปซื้อได้นะครับ ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Oppo A เจ็ดแปด ห้า จี ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มาใช้งานนะครับนำราคาไปเปรียบเทียบได้เลย อยากจะซื้อแบบไหนเลือกซื้อได้นะครับ ถ้าอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษพร้อมของแถมมากมายนะครับจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรนะครับก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือ รายละเอียดของราคาแล้วก็โปรโมชั่นก็เป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ